เว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้เชิญพบกับเรื่องราว เมืองปลายด้ามขวานที่เต็มไปด้วยความงดงามวัฒนธรรมและธรรมชาติ มาเชิญกันฟังกับโรตารีลุมพินี วันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยเรื่องราวใหม่ๆ ที่มาจากดินแดนชายแดนใต้ สโมสรโรตารีลุมพินีกำลังเปิดประตูให้ทุกท่าน ร่วมประชุมประจำสัปดาห์ที่มีข่าวดีพิเศษ การบรรยายที่จะพาเราไปสำรวจ นราธิวาสเมืองปลายด้ามขวาน ที่สวยงามไม่เพียงแค่ด้วยธรรมชาติ แต่ยังมีวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์อีกด้วย เจ้าพูดคนสำคัญของวันแห่งนี้คือนายสมเกียรติ บัณฑรเศรษฐ์ อดีตนายกสโมสรโรตารีลุมพินี และปัจจุบัน เป็นนายกสมาคมจังหวัดนราธิวาสคนที่รู้จักเมืองนั้นจากขอบเขตถึงขอบเขตที่จะเล่าเรื่องราวที่แท้จริง ทัศนียภาพที่สวยงาม และความสัมพันธ์ของประชาชนในเมืองที่เคยเป็น ปลายด้ามขวาน แต่กลายเป็นที่ตั้งของความสงบ และความงามที่น่าหลงใหล การประชุมจะจัดขึ้นที่ห้องแม่กลองหนึ่งชั้น ห้า โรงแรมมนเทียน ริเวอร์ไซด์กรุงเทพ ตั้งแต่เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสี่นาฬิกาทุกท่าน จะได้ฟังการบรรยายที่น่าสนใจร่วมแบ่งปันอาหารกลางวันกับสมาชิก และแขกทั้งๆที่ได้พบปะคนใหม่ๆ ที่มีใจเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นสมาชิกโรตารีโรคบิดาหรือเพียงแค่คนที่สนใจที่จะรู้จักนราธิวาสมากขึ้นทุกท่านเป็นที่ต้อนรับอย่างอบอุ่น มาเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเปิดใจรับรู้ความงามของชายแดนใต้ในวันพุธนี้กันเถอะ เรารอคุณอยู่